สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบแปด ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก ห้าหก ชั่วโมง วันนี้เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง นักมวยมาขาดมาเกิน ใครพามาซ้อมที่ไหน พร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุด ขอบอกว่าเด็ดสุดๆ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบแปด แมนยูสิทธิ์เจนิ่มเจอพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้วัน แมนยูนี่นะเป็นนักสู้จากเนินสง่านะปีนี้ยี่สิบเอ็ด ขณะที่พยัคฆ์เมคินเนี่ยนักสู้จากบ้านกรวดปีนี้สิบหก ฟอร์มล่าสุดของแมนยูชนะเยี่ยมอง สอจิตสนองชาติ ส่วนฟอร์มล่าสุดของพยัคฆ์เมคิน ชนะคมเพชร วอสุขสันต์ ฝีมือครบเครื่องก็ต้องพยัคฆ์เมคิน บูดุดันเก๋าเกมแมนยู เลทเปิดนะแมนยูต่อห้าสีแมนยูเมื่อเช้าเนี่ย หมวดสมพงษ์พามานะมาที่พิกัดน้ำหนักร้อยสามสิบสอง ลด ศูนย์จุดสอง ขณะที่พยัคฆ์เมคินก็มาที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหมือนกัน ลด ศูนย์จุดสอง พยัคฆ์เมคินเนี่ยซ้อมอยู่กับจอมโหดอีมิเนนแอร์นะซ้อมค่ายเดียวกันกับจอมโหด วันนี้ทั้งคู่มาต่อยที่ช่องเจ็ดเลทเปิดนะแมนยูต่อห้าสี่วันนี้หงแดงชอบไปที่แมนยูมองว่าแมนยูนะเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเก๋าเกมสามฟอร์มล่าสุดดูดีมากๆขณะที่คู่ต่อสู้ ข้ามโขงจาก เพชรยินดีนะ มาต่อยมวยไทยเจ็ดสีถือว่าเป็นไฟต์แรกที่เปิดตัวที่ช่องเจ็ด วันนี้แลกแบบเบียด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 เลยนะหงแดงชอบไปที่แมนยูเลทเปิดแมนยูต่อห้าสี่เน้นต่อไปที่แมนยู มาที่คู่สองคู่สองฤทธิชัย ปอพินพัฒน์นะวันนี้เจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ฤทธิชัยเนี่ย วันนี้นะ มาร้อย สิบ เจ็ดจุดสี่นะ ต่ำกว่าพิกัด ขณะที่ ขณะที่พยัคฆ์มาตามพิกัดเลย มาร้อยสิบแปดพยัคฆ์นี่ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรเมื่อเช้าพี่เฉียบพามา ขณะที่ฤทธิชัยวังหินปอชัยวัฒน์นะพามา ต่ำกว่าพิกัดซ้อมอยู่นกเขากมสิบเอ็ดของพี่เปี้ยวลูกมะขามหวานนะ มวยคู่นี้มวยคู่นี้เปลี่ยนใหม่เลยนะตอนนี้ตอนนี้เลทเสมอไหนเสมอกันมวยคู่นี้เปลี่ยนใหม่เลย วันนี้หงแดงมองว่า เด่นพยัคฆ์ เด่นพยัคฆ์นะ อาวุธมวยเนี่ยดูว่าเยอะกว่า ส่วนบาดแผล ตั้งหักมองว่า เข้าที่เข้าทาง ดูนักมวยนะดูนักมวยเมื่อเช้าดิดูนักมวย สีหน้าแววตา ยืนเทียบสัดส่วนฤทธิชัยดูได้เปรียบได้ลอยกว่านะแต่ขณะที่เด่นพยัคฆ์วันนี้ มาดีในเรื่องของเวทในเรื่องของพิกัดวันนี้เด่นพยัคฆ์มาเต็มกว่า วันนี้เรทเปิดเสมอเด่นพยัคฆ์หงแดงเน้นนะวันนี้ข้ามโขงนะข้ามโขงมาอยู่เด่นพยัคฆ์เพราะมองว่าเด่นพยัคฆ์เนี่ย นอกนี่เบียด ในนี่ดูดีกว่า หงแดงมองว่าในของฤทธิชัยไม่เท่าไหร่วันนี้เบียดบทเบียดบทนะ ปิดนะปิดอาวุธลับของฤทธิชัยให้ได้ไม่ให้ศอกโดนดั้งโดนจมูกที่เคยบาดเจ็บวันนี้เบียดบทเบียดบท เด่นพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะฤทธิชัยปลายปลาย เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ชอบก็สวน อ๋อไม่ใช่สิชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนมีแค่นี้อย่าลืมเข้าถูกปังเอาสองข้าง เอฟ ซี ที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหกหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่รองคู่เอกโยคีรีป ทีเอ็นมวยไทยนะ โยคีรีสอเพชรจำรัดเจอกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์หงแดงได้คุยกับ ลูกพี่ของทั้งคู่เลยทั้งของพี่นกน้อย แล้วก็ของเพชรพฤหัสเพชรพฤหัสเนี่ย ลูกพี่ทีมงานของเจ๊หน่อยบอกว่าเพชรพฤหัสนี่เป็นมวยที่ วุฒิภาวะดีมากๆขยันขันแข็งซ้อมนี่ไม่อีดไม่ออด แต่วันนี้เพชรพฤหัสลดสองปอนด์นะเพชรพฤหัสมาร้อยยี่สิบเอ็ด ลดปอยแรกนะประมาณชั่วโมงกว่าๆเหลือ ร้อยสิบเก้าจุดหก ลดอีกขณะที่หยกคีรีลดน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะ ลดแล้วกลับมาชั่งเนี่ยได้ ร้อยสิบแปดจุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ เรทเปิดนะเรทเปิดหยกคีรีต่อ ห้าสาม ล่าสุดหยกคีรีชนะโพทอกใต้เพชรบุรีวันนั้นโดนเตะขาเกือบไม่ออกจากมุม แต่การถูกเตะขาวันนั้นทนได้ขณะที่เพชรพฤหัสนะล่าสุดนี่แพ้ราชเดชที่ช่องเจ็ด มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเบียดเปิดเกมมาเนี่ย เพชรพฤหัสต้องเดินเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวตามสูตรเลยขณะที่หยกคีรีบล็อกให้ได้ แล้วเดินเล่นไหนวันนี้ผมมองว่านะหงแดงมองว่าหยกคีรีเนี่ยดูว่าได้แกร่งได้แข็งแรงกว่าเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเพชรพฤหัสเลทเปิดนะหยกคีรีต่อห้าสามต่อไปที่หยกคีรี มาถึงคู่เอกคู่เอกเดโชปบริรักษ์เจอเพชรมรกตหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เดโชมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะขณะที่ เพชรมรกตมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดน้ำหนัก ก็เพชรมรกตไม่มีปัญหานะลดได้ตามพิกัด ขณะที่ เดโช เดโชเนี่ยก็ ก็ลดนะลดน้ำหนักลดขาดด้วยลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด นะต่อยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เรทเปิดเดโชต่อ สามสอง ฟอร์มล่าสุดเดโชแพ้เพชรสมานสอสมานกาเมนส่วนเพชรมรกตแพ้เพชรหกเก้ายุสุราช เดโชเข่าใน การเจอมวยฝีมือของเดโชนะแพ้ทั้งบุญชนะแพ้ทั้งเพชรแสนแสบขณะที่เพชรมรกตฝีมือครบเครื่อง มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ในเหนียวแน่นชกรุกรับดีเลทเปิดนะเดโชต่อสามสอง ยืนเทียบสัดส่วนมวยคู่นี้ปากหัวตัวเท่านะ ปากหัวตัวเท่าใกล้เคียงกันมากๆมองว่าเพชรมรกต เหลื่อมกว่าในเรื่องของความหนา แต่อาจจะบางกว่าในเรื่องของส่วนสูงนิดเดียว ก็ถือว่าถ้าเป็นภาษามวยก็ปากหัวตัวเท่าวันนี้เรทเปิดเดโชต่อสามสองหงแดงแนะนำให้รองไว้ที่เพชรมรกต วันนี้มองว่าเพชรมรกตไม่แพ้มวยทรงนี้ ขณะที่เดโชแพ้หลักเหลี่ยมฝีมือวันนี้เจอเพชรมรกตก็ถือว่าเป็นโจทย์หิน วันนี้สีหน้าแววตานะดูเดโชกังวลขณะที่เพชรมรกตชิวชิว วันนี้หงแดงให้รองไปที่เพชรมรกตส่วนคู่ห้า คู่ห้านี่ก็น่าสนใจ ดูคลิปสอลิเดียเจอรุ่งเดช ตอคงอินนะ ร้อยสิบเอ็ด หงแดงมองว่าดูคลิปเนี่ยโอเป็นมวยฝีมือดีมากๆจากใต้นะวันนี้เจอรุ่งเดชรุ่งเดชจากอุตรดิตถ์สิบสี่ขณะที่ดูคลิปสิบเจ็ด วันนี้เลย ต่อไปเลยต่อไปที่ดูคลิป ดูลิฟนะต่อไปที่ดูลิฟ ดูลิฟต่อให้ต่อดูลิฟลองให้ลองวันนี้ สำรองคู่ที่ห้านะให้ต่อไปที่ดูลิฟ ส่วนคู่หก เพชรอันวาสวิมลรัตน์เจอรุ่งเพชร ต่อคงอิน วันนี้ให้อยู่ไปที่เพชรอันวา เพชรอันวาซ้อมภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์กิมนะส่วนดูลิฟก็เทรน เทรนเนอร์กิมวันนี้คู่ห้าคู่หกให้อยู่มุมแดงทั้งคู่เลย มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะชอบที่หนึ่งชี้ไปเลยที่ แมนยูสิทธิ์เจนิม วันนี้ดูว่าแมนยูนะเก๋าเกมกระดูกมวยดูดีกว่า วันนี้เบียดบทเบียดบทจะชนะพยัคฆ์เมคิน เรทเปิดแมนยูต่อสามสองนี่คือเรทเปิดแมนยูต่อห้าสี่ นี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองชี้ชัดไปที่โยคีรีทีเอ็นมวยไทยหรือโยคีรีสอเพชรจำรัด ในสมัยเด็กๆโยคีรีเคยชนะมาสองไฟ ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่สาม มองว่าเบียดบทเบียดบทยืนระยะปลายๆดูโยคีรีดูดีกว่าเรทเปิดโยคีรีต่อห้าสาม นี่คือชอบที่สองชี้ชัดไปที่โยคีรีส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่เด่นพยัคฆ์ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะเลทเปิดเสมอไหนเสมอกันมองว่าเด่นพยัคฆ์เนี่ย วันนี้นะ อาการบาดเจ็บดูดีขึ้นวันนี้ถ้าอาการบาดเจ็บ ไม่มีปัญหาฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะฤทธิชัยเบียดเบียด ส่วนชอบสุดท้าย ชอบไปที่เพชรมรกตวันนี้ รองนะเป็นรองเยอะ เขามองว่าเดโชนี่เดินเบียดเดินบทเดินชน แต่หงแดงชอบไปที่เพชรมรกตมองว่าฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดูดีกว่า วันนี้เบียดบทเบียดบท จะเบียดเฉือนชนะเดโชสนุก เรทเปิดเดโชต่อ สามสอง ให้รองไปที่เพชรมรกต เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดแชร์กดไลค์ ถ้าเกิดว่าชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนมวยมีแค่นี้แหละวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ มวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า โอ้โห การกลับมาของหาน เดี๋ยวหงแดงจะทำบทวิเคราะห์ให้ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ